นี้นะคะ โปรตู่กูรูสุขภาพนะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับยารักษาสิวนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายว่าสิวแต่ละประเภทนะคะ แตกต่างกันยังไง และยาที่ใช้รักษาสิวประเภทสิวอักเสบค่ะ สิวอักเสบคืออะไร คือสิวอุดตันนะคะ เกิดการอักเสบขึ้นมาโดยเชื้อ P. acne ทำให้เกิดการหมักหมมสะสม แล้วก็กลายเป็นตุ่มหนอง หรือตุ่มแดง หรือถ้าใหญ่ๆก็จะเป็นซีสต์กลายเป็นสิวหัวช้างได้นะคะ ยาประเภทรักษาประเภทสิวอักเสบนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 ชนิดนะคะในท้องตลาด ยารักษาสิวนะคะ ประเภทสิวอักเสบตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็น กลุ่มเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์นะคะ หรือว่าเบนแซกหรือว่าจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่ง2ตัวยา 2 ตัวนี้ค่ะ จะมีกลไกการออกฤทธิ์ก็คือปลดปล่อยออกซิเจนอิสระมาทำลายเชื้อ P. acne นะคะ วิธีใช้ใช้ยังไง ตอนแรกนะคะให้ คุณเพื่อนคุณผู้ชมนะคะ ล้าง cleansing ก่อนด้วย cleansing water จะเป็น Smooth E B Fiesta อะไรก็ได้นะคะ เช็ดให้ทั่วหน้าเลย และล้างออกด้วยน้ำเปล่า ซับหน้าให้แห้งนะคะ แล้วก็จับเจ้าตัวเบนแซก2ตัวนี้นะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ช่วงแรก แต่ว่าถ้าเห็นผลดีที่สุดก็คือแนะนำที่ครึ่งชั่วโมงอะค่ะ แล้วล้างออกทั้งเช้าและเย็นนะคะ 2 เวลาเลย ผลข้างเคียงก็จะมี หน้าแสบ แดงลอกเป็นขุย เราก็อาจจะลดจำนวนวันในการทาเป็นทาวันเว้นวันอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้นะคะไม่ทำให้สิวเห่อออกมา ไม่ต้องตกใจ ความสามารถในการลดสิวอักเสบนะคะ อันนี้โปรตู่ก็จะให้ประมาณ 3 ดาวเลยค่ะ เป็นตัวที่ 2 นะคะ เป็นตัว ยาคลินดาไมซินนั่นเอง ก็จะมีประมาณ 2 รูปแบบก็คือจะเป็นรูปแบบที่ 1 จะเป็นรูปแบบเจลแบบนี้นะคะ แล้วก็รูปแบบเป็นโลชั่นนะคะ ซึ่งแตกต่างกันตรงที่ปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ กลไกการออกฤทธิ์ก็คือฆ่าเชื้อ P. acne เหมือนกันค่ะ วิธีการใช้ก็คือทาหลังล้างหน้านะคะ เช้าและเย็น แล้วก็ไม่ต้องล้างออกคือทาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังก็คือเนื่องจากผลิตภัณฑ์พวกนี้มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ ก็อาจจะทำให้ระคายเคืองหน้าได้นะคะ หรือว่าบางคนแพ้ง่ายมากๆก็เอาแค่แต้มก็ได้ ต่อมานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่ 3 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะออกฤทธิ์คล้ายกับเบนแซกนะคะ ดังนั้นจึงไม่ควรใช้ร่วมกันนะคะ แต่ข้อดีของเขาก็คือช่วยลดสิวอักเสบ แล้วสิวอุดตัน และที่สำคัญคือช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิวได้ด้วยนะคะ วิธีการใช้ก็คือทาหลังล้างหน้าค่ะ เช้าและเย็น 2 เวลาค่ะ ข้อควรระวังนะคะ เนื่องจากตัวนี้มีความเป็นกรดสูง ดังนั้นจึงทำให้ระคายเคืองหน้าได้ก็คือควรจะทาบางๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ โปรตู่ให้ 2 ดาวค่ะ ตัวที่ 4 นะคะเตติโนอินนะคะ หรือชื่อทางการค้าอันนี้น่าจะเคยคุ้นหูนะคะเรติน A นะคะ ก็จะมี 2 ความแรงมี 2.5% 5% แล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งด้วยเป็นของอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะกลไกการออกฤทธิ์ก็คือลดสิวอักเสบนะคะ แล้วก็ช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิว นะคะ วิธีการใช้ก็คือให้ทาวันละครั้งนะคะ ก่อนนอนครั้งเดียวก่อนทาก็คือต้องซับหน้าให้แห้งสนิทด้วยนะคะ แล้วข้อควรระวังนะคะ หญิงตั้งครรภ์นะคะ ใช้ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นยาทาเพราะว่าเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A ผลข้างเคียงนะคะ ตัวนี้ก็คืออาจจะทำให้ผิวเราไวต่อแสง ดังนั้นแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ทาครีมกันแดดด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็คืออาจจะทำให้ หน้าแสบแห้งแดงลอกได้นะคะ ก็ลดปริมาณในการทาลง ตัวนี้นะคะ โปรตู่ให้ 2 ดาวค่ะ ต่อมานะคะ ตัวที่ 5 นะคะ จะเป็นอะดาพาลีนหรือว่าชื่อทางการค้าชื่อดิฟเฟอรินนะคะ ตัวนี้นะคะ กลไกจะคล้ายกับเรติน A เมื่อสักครู่เลย แต่ว่าจะมีข้อดีกว่าก็คือ อาการไวต่อแสงน้อยลง ลดอาการระคายเคือง นะคะ วิธีการใช้ก็คือทาหลังล้างหน้าล้างหน้าให้สะอาดนะคะแล้วก็ทาหลังล้างหน้าก่อนนอนครั้งเดียว แล้วก็ข้อควรระวังก็คือหญิงตั้งครรภ์ใช้ไม่ได้เช่นกันนะคะ อันนี้นะคะ โปรตู่ให้คะแนน 3 ดาวเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วในคลิปหน้าค่ะ จะมาแนะนำยารักษาสิวประเภทสิวไม่อักเสบหรือสิวอุดตันนั่นเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ